ค่ะสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้ดีใจนะคะนี่ คนที่รู้ใจของลูกชายนะคะฝากทุเรียนมาให้แม่ ให้พ่อได้กินเนาะ สุกแล้วนะลูกนี่ทุเรียนของลูกที่ส่งมาให้แม่ สุกแล้ว ผู้ใหญ่ๆนะคะ มีแต่ผู้ใหญ่ๆ ใหญ่มากเลย แต่ว่าเสียดายนะคะที่แม่ กินเข้าไปเมื่อคืน แม่กินเข้าไปเมื่อคืนนะคะ ถึงกับนอนไม่หลับนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรเนาะ แต่ก็ดีใจมากเลยนะที่ลูกนะคะ ส่งมาให้พ่อให้แม่ได้กินกันเนาะ คงจะเป็นนะ ใครคนที่รู้ใจบางคนเนาะของลูกชายเนาะส่งมาให้แม่กิน นี่สุกแล้วนะคะ สุขแล้วเด้อลูกเด้อ แม่ก็ขอขอบใจหลายๆนะคะ ที่ลูกได้ส่งมาให้แม่ได้กินกัน แต่พ่อเขาชอบมากเลย พ่อเขาจะกินกับข้าวนะ พ่อเขาก็จะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ได้กินกันแล้วเด้อสุกแล้วลูก ลูกใหญ่ๆมากเลย มีแต่ผู้ใหญ่ๆ โอ้ยเท่าแขน ผู้ใหญ่ๆนี่ก็จะใส่ถุงไว้ให้พ่อเขาได้กิน เพราะว่าเสียดายเนาะ ลูกชายคนโตก็ ไม่ได้กินกับ พ่อแม่ด้วยนะคะ เพราะว่าลูกชายเขาไปทำงานแล้ว คนที่รู้ใจของลูกชายคนเล็กนะคะ ส่งมาให้แม่ได้กิน ดีใจแม่ก็ขอขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ ถ้าลูกทำงานทำค้าขายอะไรก็เนาะ ขอให้ทำมาค้าขึ้น ทำอะไรก็ขอให้เจริญเจริญเด้อลูกเด้อ แม่ได้กินแล้ว ใหญ่มากเลยนะคะ มีแต่ผู้ใหญ่ๆ กินไปแล้วสองผู้เนาะ สองสามผู้แล้วนะคะ พ่อเขากินกับข้าวทุกวัน ก็ขอให้ลูกเนาะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำงานอะไรก็ขอให้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อลูกเด้อ พ่อกับแม่ได้กินกันแล้วนะคะ ทุเรียนที่ลูกส่งมาให้ ใหญ่มากเลย แม่ก็จะได้กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ถ้าจะเป็นเนื้อคู่กันจริงๆ แม่ก็เนาะ ยินดีนะคะ แม่ก็ยินดีนะคะที่ มีคนรู้ใจเนาะ ส่งข้าวของไปให้ลูกชายได้กินกัน แม่ก็รู้เนาะ ลูกชายคนเล็กนะคะ ไม่เคยนะคะ พูดให้แม่ฟังตลอดนะ นี่แหละ ได้กินแล้วสุกแล้ว แล้วก็ยังมีนี่ก็กล่องข้าวนะคะ ที่ ลูกชายบอกว่านะ ส่งมาให้ เป็นของคนที่รู้ใจลูกชายทั้งนั้นเลยเนาะ ส่งมาให้แม่ได้ไปวัดไปวานะคะสองสามกระติบแล้ว ทั้งของไปวัดทั้ง กับข้าว กับปลาที่ส่งไปให้ลูกได้ กินเนาะแม่ก็ดีใจแม่ก็ภูมิใจเด้อลูกเด้อ ได้กินนี่แหละ ทุเรียนก็พูใหญ่ๆนะคะ ไม่เคยเห็นเนาะตัวใหญ่แบบนี้ สวยมากเลย แล้วก็หวานแล้วก็หอม แต่ว่า เสียดายนะคะ แม่เป็นคนที่ โอ้เนาะ บ่ฮู้ว่าแม่เป็นโรคอิหยังบ่ค่อยถูกกับทุเรียนเนาะกินเข้าไปแล้ว นอนบ่หลับทั้งคืน แต่ก็ภูมิใจเนาะภูมิใจ ที่ลูกชายเนาะได้ลูกชายนะคะ คนเล็กนี่แล้วเนาะ ลูกชายก็ภูมิใจทั้งสามคนนั่นละ ส่งมาให้พ่อให้แม่ได้กิน กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้ยแซ่บหลายแต่ว่าแม่กินบ่ค่อยได้ จักมันเป็นโรคอิหยังเนาะ กองข้าวก็เอาไปวัดไปวาซุมื้อ ผู้ใดสนใจอยากได้เนาะกองข้าวของ คนที่รู้ใจลูกชายเนาะส่งมาให้ลวดลายก็สวยงาม สีสันก็สวยงามเด้อ มีทั้ง ของ ตะกร้าเนาะ ใส่ของไปวัดไปวา ท่านใดสนใจอยากได้ก็ติดต่อแม่มาได้เลยเด้อ สวยงามมากเลย ไม่แพงไม่แพงเนาะ เห็นเขาขายแต่นี่คนที่รู้ใจของลูกชายส่งมาให้ แม่ก็ดีใจทั้งได้กิน ทั้งได้กินของ แล้วก็ภูมิใจที่ลูกชายเนาะส่งมาให้แม่ดูว่า คนที่รู้ใจส่งไปให้นะคะ ไม่ว่าข้าวของ เครื่องใช้ของอยู่ของกินเนาะ แม่ก็ภูมิใจมากเลย ลูกชายคนนี้ไม่เคยโกหกแม่ มีอะไรเขาก็ส่งมาให้แม่ได้ดู กินทุเรียนใหญ่ๆเด้อลูกเด้อสุกแล้ว สุกแล้วลูกใหญ่มากเลย แต่เสียดายเนาะกินเข้าไปแล้ว <laughs> มันนอนบ่หลับ แม่คงสิบ่ถูกกับทุเรียนเนาะ แม่คงสิเป็นโรคเป็นภัยแล้วกินบ่ได้ ข้าวเหนียวร้อนๆกินบ่ายข้าวตอน ข้าวสุกใหม่ๆนี่ล่ะโอ้ยเนาะ กระติบข้าวก็ส่งมาให้แม่ ทางของตะกร้าไปวัดเนาะ บัดนี้ได้กินแล้วเด้อทุเรียนสุกแล้วเรียบร้อยหอมหวาน แซ่บแซ่บโอ้ย กินกับข้าวอันนี้ก็พอก็สิเอาไว้กินกับข้าวหลายมื้อพู้นละ งามงาม กินได้ตั้งหลายมื้อพู้นแล้วเนาะนี่ว่าแม่กินบ่ได้ลูกชายคนโตก็ไปทำงานแล้ว ตอนลูกชายยังบัดบ่สุกนะ บ่สุกนี่ผู้ใหญ่ใหญ่ อันนี้สุกแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อลูกเด้อ ขอขอบใจหลายๆ แม่กับพ่อก็สิได้กินกับข้าวแล้วบัดนี้ คน คนที่รู้ใจลูกชายเนาะ ส่งมาให้กิน แม่ก็ขอขอบใจหลายๆ ให้ลูกอยู่ดีมีแฮงเด้อ ทำงานอีหยังก็ขอให้เป็นเจ้าคนนายคน ขอให้เจ้าเรียนสูงจบสูง ได้เงินหลายๆ ให้พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัยเด้อลูกเด้อ อยู่ไสก็ตาม แม่ก็ดีใจนำ ถ้าลูกสิมีคู่ครองที่ดีแม่ก็ดีใจนำเด้อ แม่บ่ได้ขัดได้ข้องอิหยังสักอย่าง โอ้ หอมหอมแซ่บแซ่บนี่กินแล้ว แม่สิกินลองเบิ่งตอนมื้อเช้าเนาะ มื้อคืนแม่กินตอนกลางคืน นอนบ่หลับ แม่ก็ว่าสิกินลองเบิ่งตอนเช้าเนาะ มันสิเป็นจั่งใด มันสิคือเก่าอยู่บ่ แต่ว่าบ่มีโรคมีภัยอิหยังดอก แต่ว่ากินเข้าไปแล้วแซ่บหอมหวาน ตกกลางคืนมานอนบ่หลับ โอ้ยเนาะ เป็นญ้อนทุเรียนอัน คนรู้ใจของลูกชายหล้านี่บ่วะ กินเทื่อใดก็นอนบ่หลับ ขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ ขอให้ลูก มีแต่ความสุขไปหา ทำการทำงานอิหยังก็ขอให้ได้งานดีดี ขอให้มีคนฮักคนแพงเนาะ ถ้าสิเป็นเนื้อคู่คู่ครองของลูกชายแม่ก็ยินดีเนาะ แม่ก็ยินดีนำ คันลูกชายฮักผู้ใดแม่ก็ฮักนำเบิดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ โอ้ย ชมเนาะ ติชม ชมนั่นแหล้วเนาะ ลูกชายสามคน หัวแก้วหัวแหวนแม่ทั้งนั้นเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อ